สามสี่สเลด
ศูนย์แปดเก้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
เฮ้ย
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 มาไงอ่ะ
เฮ้ย
ไปชีตันนะเนี่ย
อิชิตัน
ครับผม
โอ้
ผมก็จะมาซื้ออิชิตันเหมือนกันนี่แหละ
มาทำอะไร
ครับ แล้วคุณทำไมไม่ซื้อครับ
นี่เซเว่นโอ้โห
เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนครับ
นี่
โอเคครับ
จ่ายตังก่อนเลยเหรอ
ครับผม เดี๋ยวผม
อิชิตันเลยเหรอ
อร่อยจริงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เราจะมาซื้ออิชิตัน เราก็ต้องไปซื้ออีกดีครับ
เอาเอาเดี๋ยวเอามาอีกเดี๋ยวเอามาอีก
เอามาอีกสองขวด
มา
เดี๋ยวผมจะไปซื้ออิชิตัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาวางไว้มาวางไว้
อิชิตันเหรอนี่เลยเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง แล้วก็จับเลี้ยง สบายสบายสองขวดทำไมพี่กินอิชิตันอ่ะทำไมกินอิชิตันเก่งอิชิตันเพื่อ
เฮ้ย
เพราะมันอร่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเย็นๆด้วย
เย็นๆด้วย
โอ้โหเนี่ย
อ่าคิดตังค์นะครับ ผมจ่ายก่อนครับคนแรกครับ
โอ้อิชิตันทำไมอ่ะ
ครับ
ซื้อเพราะว่าดื่มไปแล้วชุ่มคอ ดับกระหายหายเหนื่อยเหนื่อยๆมากินแล้วแบบสบายเลยเป่าแคนได้แบบ
ขอบคุณครับ
สุดยอด ราคาก็ถูกด้วยเป็นกันเอง ราคาเป็นกันเอง
โอ้ยนี่นี่เราคุณตันแม่งสุดยอดมากเลย
คุณตันสุดยอด
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ รวมนะครับ อ่ารวมรวมรวม
รวมเลยครับรวมเลย รวมเลย
อิชิตันนี่นะครับคุณคุณตัน
มี เอ๊ะมีประโยชน์ต่อ
เราสนับสนุนคุณเพราะว่าคุณเจ๋งมากคุณให้
คุณเก่ง
ให้ให้แบบ
แล้วคุณทำอร่อยด้วยถูกด้วย
คนที่ อะไรนะที่แบบเขามีความทุกข์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ช่วยช่วยเหลือคน
เขา เขาช่วยเหลือ
อ่านี่สุดยอด
อะไรนะ
จัดไปเลยสองขวด
สามสิบบาท
จ่ายไปเลยครับ
สามสิบบาทครับ
เหมือนเดิม
เรารักคุณตัน
แล้วรักคุณจ่ายไปเรากลับกัน
ขอบคุณครับ
Love you love you
เอ้ยนี่
สไปเดอร์แมนครับ โอ้ย
I love you I love you. สามสี่สเลด
สวัสดีครับ ชาว ชาวเซเว่นทุกท่าน
ครับผมได้อิชิตันมานะ
อันนี้มันโอชิ
โอชิโอชิว่าเหมือนกันนะครับ อะไรก็โอ้
มันคนละบริษัทหรือเปล่า เดี๋ยว เอาก่อน มันจะเสียก็ตรงนี้ เอาใหม่ได้ไหม
เอาคัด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 เอาใหม่